ดนตรียุคบาโรก หรือบางแห่งเรียกว่า ดนตรีบาโรก เป็นลักษณะดนตรียุโรปคลาสสิก ราวคริสต์ศักราช 1600 ถึง 1750 เกิดขึ้นหลังดนตรียุคเรเนสซองส์และเกิดก่อนดนตรียุคคลาสสิก มีคีตกวีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคคือ โยฮัน เซบาสเตียน บาค อันโตนิโอ วีวันดี ชอง แบปติสต์ ลูลลี จอร์จ เฟดริก ฮันเดน ในยุคนี้ผู้ประพันธ์เพลงและผู้แสดงจะใช้องค์ประกอบทางด้านดนตรีที่ซับซ้อนมากขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบเสียง และได้พัฒนาการเล่นเครื่องดนตรีแบบใหม่ ดนตรียุคบาโรกได้ขยับขยายขนาด ความกว้าง ความซับซ้อนของการแสดงเครื่องดนตรี ลักษณะดนตรียุคบาโรก ในยุคบาโรก เริ่มมีการใช้เครื่องดนตรีหรือเสียงร้องเล่นประชันกัน เช่น เสียงร้องประชันกับเครื่องดนตรี หรือการเดี่ยวประชันเครื่องดนตรีบ้าง ซึ่งเรียกกันว่า สตีลคอนเซอร์แทน มีการใช้บาโซคอนตินิโอ คือการที่เสียงเบสเคลื่อนที่ตลอดเวลา โดยใช้สัญลักษณ์เป็นตัวเลขบอกถึงการเคลื่อนที่ไปของเบส รวมถึงเสียงแนวอื่นๆ ด้วย ทำให้เกิดคอร์ดขึ้นมา เครื่องดนตรีที่ใช้เล่นบาโซคอนตินิโออาจเป็นคีย์บอร์ด เช่น ออร์แกน ฮาร์ปซิคอร์ด หรือเป็นกลุ่มของเครื่องดนตรี เช่น วิโอลา เชลโล และบาสซูน ลักษณะของเพลงร้องของดนตรียุคบาโรก ได้แก่ โอเปร่า คันตาตา และออราทอริโอ ส่วนลักษณะรูปแบบของเพลงบรรเลง ได้แก่ โซนาตา คอนแชร์โต และเพลงชุด คีตกวีดนตรียุคบาโรก โยฮัน ฮาเคลเบล เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคีตกวี และนักเล่นออร์แกนที่สำคัญคนหนึ่งในช่วงกลางของยุคบาโรก ผลงานที่เป็นที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีคือ ฟิวอินดี กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Take no more. Take no more. Take no more. I'll take no more. A thousand times I tempted fate. A thousand times I played this game. A thousand times that I have said today, today, today. Today, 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 today.